สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมครูออฟ Cactus นะครับ ก็จะมาแยก พ็อตยิมโนกันนะครับ เนื่องจากเพาะไว้แล้ว โตแล้วครับ ก็จะ มีในพ็อต ที่ถาดที่เพาะใส่ก็เป็นถาด เค้กนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเลือก ถาดพ็อตที่จะนำมาแยกใส่ ต้นใหม่นะใส่ถาดใหม่นะครับเพื่อให้ต้นมัน โตเร็วขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับใช้เวลาประมาณ ปีหนึ่งนะครับโดยเฉลี่ยประมาณปีหนึ่งครับจำไม่ได้ครับ ผมจะเลือก พ็อตนี้นะครับ ตัวนี้ครับ เพราะว่า ขนาด โตมากแล้วครับ เราจะมา แยก ปลูกใส่ถาด กันครับผม แล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ จากถาดนี้นะครับ ก็จะเลือกต้นที่ โต สมบูรณ์ส่วนมากก็สมบูรณ์ทุกต้นนะครับ เลือกต้นที่ โต เล็กแยกออก อันนี้เป็นดินที่เตรียมไว้แล้ว นะ ถาด ที่ผมนำมา เพาะเนี่ยนะครับมาแยกออก เป็นถาด ไม่รู้ชื่อถาดอะไรครับแต่ หาซื้อได้ตามร้าน ค้าทั่วไปนะครับ แต่ ถาดที่ผมซื้อมาจากร้านทุกอย่าง20 บาทครับ ถาดนี้ก็ราคา20 บาทครับ นี่ก็ ส่วนระยะห่างนะครับก็ ประมาณ 1 นิ้ว เพื่อต้น มันโตขึ้น จะได้ไม่ ชิดกันมากเกินไปครับ ส่วนการ แยกนะครับ แล้วแต่ ท่านจะสะดวก แล้วแต่เราจะสะดวกว่าจะทำแบบไหนชอบแบบไหนนะครับ อันนี้ผมชอบ เป็นแถวครับก็จัด เป็นแถว มันดูสวยดีแล้วก็ เวลาต้นโตมันเก็บ แยกใส่กระถางมันง่ายดีครับ บางต้นที่ติดกันก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ เอาลงไปด้วยกันเลยก็ได้ครับต้นแบบนี้ ส่วน ดินที่ผมใช้นะครับเป็นดิน ถุงละ20 บาทนะครับ ดินทั่วไปเป็นดินเผา ตามร้าน เกษตร ขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับก็จะมีที่ขายดินด้วย อันนี้ดินที่ใช้ก็ ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับเป็นถุงดินเผา ถุง20 บาท มีแกบ ก็ ขอมาครับ จากโรงสีข้าว แล้วก็มีขุยมะพร้าว ที่ซื้อมาผสมรวมกับดินด้วยครับ เพื่อทำให้ดินนะครับมันโปร่ง แล้วก็ต้นโตไว ส่วน ที่ใช้ในการเพาะนะครับผมใช้ เป็นพีทมอสนะครับ ที่ใช้ในการเพาะเมล็ด นี่ครับไปแล้วครับ อาจจะดูเละเทะนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ปลูกง่ายๆไม่ต้องพิถีพิถันมากครับ รับประกันนะครับรอดแน่นอนนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็ อันนี้ก็ผมเคยแยก ทำมาแล้ว2-3 ปีประมาณ 2-3 ปีครับ ที่ทำมาแบบนี้ ส่วนมากรอดครับรอด ตอนนี้ เต็มถาดแล้วครับ แต่ต้นไม้ ยังเหมือนเดิมครับยังเต็ม ถาดเค้กอยู่เหมือนเดิมเลยครับ สำหรับท่านที่ สนใจอยากได้ ต้นยิมโนนะครับ สามารถสั่งจองได้นะครับ ที่ ช่องนี้นะครับหรือว่าจะ ทัก inbox มาทาง Facebook ก็ได้ครับ ชื่อ Facebook ครูออฟ Cactus เฮ้ยก็ออฟนะครับ คนละอันนะครับชื่อ Facebook ก็ออฟนะครับ เต็มนะครับก็จะ ยังเหลืออีกเยอะนะครับอันนี้ก็ ยังเพาะใส่ถาดอีก ได้น่าจะได้2ถาดนะครับ ถือว่า วันนี้ผม ครูออฟนะครับก็จะ พา ทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้า จะพา ลองทำอะไรใหม่ๆขอเชิญ รอติดตามรับชม ได้ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ